ความนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยของนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีน มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะ โดยหลังจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยราวๆหลักล้านคนต่อปี จังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้ความสนใจนะคะ คนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จะคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร รวมถึงนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยจะมองบ้านเราอย่างไรกันบ้าง ติดตามกับนักข่าวพลเมืองทีมปันภาพค่ะ
เพิ่มรายได้เนี่ยเพิ่มรายได้แต่ว่ากินเสร็จก็ขยะทิ้งเรี่ยราดเขาต้องมาโตยเก็บโตยน้ำมันทำคือมันมีระเบียบมันขว้างเขาก็เก็บเรียกก็บอกให้ไกล
การวางแผนการท่องเที่ยวของคนจีนไม่เหมือนนักท่องเที่ยวฝรั่งค่ะ ช่วงแรกๆที่คนจีนเริ่มหลั่งไหลเข้ามา ผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยวของบ้านเราก็เลยสับสนว่าจะจัดการอย่างไรดี
หลักๆก็คือเป็น 2 อย่างกรุ๊ปและ FIT กรุ๊ปก็คือจะมีไกด์คอยดูแลตั้งแต่วันที่มาถึง แล้วก็ไปเที่ยวจนวันที่ลูกค้าเดินทางกลับ ส่วนในกลุ่มของ FIT ก็จะเป็นลักษณะที่ลูกค้าเดินทางมาเที่ยวเอง แล้วก็ซื้อบริการรายการทัวร์เป็นรายการรายการไป ก็คือจะเที่ยวด้วยตัวเองอย่างเงี้ย
ปัจจุบันนักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม FIT ค่ะ การติดต่อห้องพัก ซื้อทัวร์ นิยมทำผ่านแอปพลิเคชัน และจัดการเสร็จตั้งแต่ก่อนเดินทางเข้ามาในประเทศไทย อย่างกลุ่มนี้มาจากเมืองเซินเจิ้น เพิ่งมาถึงเชียงใหม่ค่ะ
或者还是怎么样？
对对，以前有朋友说过，那现在在网络也很发达，
อืม เขาบอกมีเพื่อนฝูงแนะนำด้วยแล้วก็ในอินเทอร์เน็ตก็จะคุยกันว่าที่นี่น่าเที่ยวก็
在网络上面也有去查资料。这个有听到过。
นะ
那我觉得，第一方面的话，我就是双方的吧，
เขาพูดพอที่จะพูดภาษาอังกฤษได้
因为今天对
เขาก็ได้รับการ
对，就是泰国跟中国都有。
พูดคุยว่าคนจีนเป็นยังไงแล้วก็คนที่นี่วัฒนธรรมอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องหันหน้าเข้ามาปรับตัวเข้าหากันเพราะว่าคนจีนจะมาเมืองไทยก็ต้องปรับตัว
因为今天我们坐的士，那说实话，一开始可能的士司机也不是很热情，但是我跟他讲英语，就是说我们有交流，那后来他也理解，那可能就是说我们中国跟泰国风俗不一样，
ให้เข้ากับขนบธรรมเนียมประเพณีของบ้านเรามีคนแนะนำให้เขาว่าต้องควรทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าใจ
那可能像我们过来第一次过来，或者其他人是一样的，就可能不太了解这边的情况，可能会不小心产生了误会这样子。好，谢谢，ขอบคุณค่ะ
อือฮึ 谢谢谢谢你慢慢走啊，玩得愉快的啊。
วัฒนธรรมที่แตกต่างบวกกับการที่ไม่มีข้อมูลมากพอ อาจทำให้พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีนไม่ประทับใจคนในพื้นที่อยู่บ้าง แต่ถ้าเราถามความรู้สึกในมุมมองของเขา อยากรู้ไหมคะว่าเขาคิดยังไงกับเรา
就是过来之前就知道清迈是那种比较小清新的地方，
อ๋อ
然后因为我们先去了曼谷跟苏梅岛，
เขาได้ไปกรุงเทพแล้วก็ไปที่สมุยแล้วรู้จักเชียงใหม่เหมือนกับว่าเป็นเมืองเล็กๆเป็นเมืองน่ารักสะอาดๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากจะมาเที่ยว
然后对曼谷印象不是特别好，然后来清迈之后觉得这一趟还蛮值得的。曼谷哈，对对，清迈就是还蛮让人
อา
开心的。
目前没有太多的感受，反正总之就是觉得这个城市很慢，很舒服，我很喜欢。
โดยรวมๆแล้วเขาก็ชอบประเทศไทย เพราะว่าที่นี่เนี่ยทำอะไรก็คือค่อนข้างจะ
然后就是觉得整个泰国的民风很淳朴，
สบายๆไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องวุ่นวายเหมือนที่อื่น
就是大家人都很nice，然后就是会很乐意帮你，
ไม่แย่งของกันไม่เบียดกัน มีความสุขอะแล้วก็มีของกินอร่อยๆรสชาติก็ถูกปากยิ่งกว่าที่อื่นอะไรอย่างงี้ค่ะ
然后就是大家都很热情，然后会一直在街上听到别人赞美你，然后觉得很开心。
<laughs>
ตอนนี้ 95%เป็นจีน ส่วนยุโรปเหลือแค่ 5%ทางร้านเราตอนแรกวางแผนไว้จะเป็นลูกค้าแบบเราไม่ได้เจาะจงตั้งใจให้เป็นกลุ่มจีน แต่ตอนนี้เราต้องปรับเยอะเลย
เขาคาดการณ์ว่าในปี 2020 นักท่องเที่ยวจีนจะออกนอกประเทศถึง 300 ล้านคนจำนวน 300 ล้านคนเนี่ยลองคิดดูว่า 2014 จาก 130 ล้านคนมาบ้านเราประมาณ 7 ล้าน แต่อีก 2020 เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนออกนอกประเทศถึง 300 ล้านคนเนี่ยจะมาบ้านเราเท่าไหร่นะคะ คือยังไงเขาก็มานะคะ แล้ว เราจะตั้งรับอย่างไรกับกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนนี้
มีผลคาดการณ์ค่ะว่าในอีก 4 ปีข้างหน้าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 10 ล้านคนค่ะโจทย์สำคัญของเรื่องนี้จึงอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรให้คนในพื้นที่ได้ประโยชน์มากที่สุด คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามเรื่องราวนี้ได้ต่อในรายการ The North องศาเหนือ เช้าวันนี้ตั้งแต่ 7:30 นไปจนถึง 8 โมงค่ะ ส่วนท่านใดมีเรื่องราวใกล้ๆตัวอยากสื่อสารกับนักข่าวพลเมือง แบ่งปันมาได้ผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ